บรรยากาศดีดียามเช้าพี่น้อง มื้อนี้เรามาเบิ่งวัว เบิ่งวัวตัวน้อย บรรยากาศยามเช้า แม่นผู้ใดน้ออยู่นอกเนาะ อ้าว คือว่าไข่หมดล่ะ โอ้ย ตัวแม่พี่น้อง ไปหมดแล้วบ่ ยังอยู่ เออเออเกลือเออเออจะน้อยจะน้อยจะน้อย เอา บ่เห็นแล้วอยู่นี่ มาพี่มาพี่มาพี่ โอ้อีเขาอันนี้ก็มาเนาะ เอ๊ะเอ๊ะ ว่าสิเตะข่อยแล้วบ่ะ เออมดจะเจริงให้ หืม เว้นมอยู่นะ จ้าอ้อจ้าอ้อ แน่มาตะปลอ แฮ่ ตัวผู้โอ้ ตัวเทิก แฮ่ จ้าคุณ จ้าแม่จ้าแม่อืมอืม ลองบดไปยนกรอก กันแน่โอ้เด้อขาวเด้อ เอามากันแน่ติดตะปลอแน่อีขาว โอ้ อืมฮึ โอ้อีขาวอันตุกา เฮ้ มัน มักอีซึกโน หืม โอ้โหเด้อ โอ้โหเด้อ จ้าให้แดดให้เขา น่าดู อืมดูไก่มันจะไว้กอม อืมโอ้ อืม อืม ตัวผู้โอ้มันตัวแม่ อืม วันนี้เฮากะปีนี้เฮาได้อยู่ สองโตเนาะ อันนี้แม่นตัวหนึ่ง เอออันนี้งัวเฒ่าคำหง แม่นแหละ ปาดเรียบร้อย เฮ้ยอีขาว โอ้ย ตัวผู้ อืม โอ้ บาด อีขาวนี่บาดเด้อ ไปหายายจันกันพี่บ่ บาดน้อยหนึ่ง อืม เอาหูเด้อเอาหูเด้อ อืม ให้ยังบ่พอเอ้ยสักเขาหากัน อืม เออ เบิลให้เบิลให้ เบิลให้ จ้าได้สามตัวเนาะปีนี้เนาะได้สามแหละ ได้สามตัว